同学们大家好，我是朱老师。今天我们要上的是体验汉语第三册的第5课。今天我们来看课文ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็จะมาเรียนในสัมผัสภาษาจีนเล่ม3ในบทที่5วันนี้เราจะมาพูดถึงเนื้อหาของบทที่5ค่ะ ในส่วนที่เป็น课文โอเค我们一起看มาดูกัน ตัวนี้นะคะลีหมิงผู้เป็นพิธีกรใช่ไหมคะกำลังสัมภาษณ์นารา อันนี้ชื่อคนเนาะเกี่ยวกับงานในบ้านในครอบครัวในห้องถ่ายรายการเขาไปออกรายการทีวีใช่ไหมทีนี้มาดูว่าเขาสัมภาษณ์อะไรกันลีหมิงบอกว่า大家晚上好我们今天的话题是你家里谁做家务欢迎娜拉一家人คร่าวๆพอเข้าใจไหมเอ่ย大家晚上好สวัสดีทุกคนตอนอะไรคะ ตอนกลางคืนหรือตอนเย็นนั่นเองเพราะว่าเป็นรายการ大家เนี่ยก็คือทุกคนอาจจะเป็นแบบทุกคนที่อยู่ในห้องชมหรือว่าทุกคนที่อยู่ทางบ้านอย่างเงี้ยเขาก็สวัสดีหมด我们今天的话题是หัวข้อสนทนาประเด็นสนทนา话题จำได้นะ หัวข้อสนทนาของพวกเราในวันนี้ก็คือ你家里谁做家务ในบ้านของคุณใครทำงานบ้าน欢迎娜拉一家人ครอบครัวของนาลาใช่ไหมคะ一家人ก็คือทั้งครอบครัวนั่นเอง一家人คนในครอบครัวทั้งครอบครัว ยินดีต้อนรับครอบครัวของนารา ต่อไปค่ะมีใครบ้างครอบครัวของนารามีใครบ้างมีนาราปาชัยแล้วก็ปานีสามคนมาด้วยกัน大家好ก็สวัสดีทักทายทุกคนสวัสดีทุกคนประมาณนี้ต่อไปค่ะสัมภาษณ์ต่อหลี่หมิงบอกว่า我的第一个问题是第一个คืออะไรคะ ลำดับที่หนึ่งใช่ไหมก็คือ คำถามข้อที่หนึ่งคำถามข้อที่หนึ่ง我的第一个问题是คำถามข้อที่หนึ่งของฉันก็คือ你们家里谁的房间最乱你们家里谁的房间最乱ในบ้านของพวกคุณ ห้องของใคร ฝังเจียนก็คือห้องห้องของใครรกที่สุด ล้วนแปลว่ารกสกปรกกระจัดกระจายใช่ไหมล้วนจุ้ยที่สุดจุ้ยเป็น adverb ใช่ไหมข้างหลังก็จะเป็น verb หรือ adjective verb หรือ adjective จุ้ยล้วน ในบ้านของคุณห้องของใครรกที่สุด น่าลา你是妈妈你先说吧น่าลา你是妈妈你先说吧นาราคุณเป็นแม่คุณพูดก่อนเถอะใช่ไหมเซียนอะไรอะไรเซียนอะไรอะไรหมายถึงแบบว่าก่อนทำอย่างนั้นก่อนเงี้ยเซียนชัวพูดก่อนเซียนจั่วทำก่อนเซียนทิ้งฟังก่อนเราสามารถแบบเซียนแล้ว verb ได้หมายถึงทำในกริยาตัวนั้นก่อนเป็นอันดับแรกนั่นเองต่อไปนาราบอกว่า好的我们家巴拆的房间最乱好的ก็คือโอเค จะพูดแล้วนะอย่างเงี้ย我们家巴ชัย的房间最乱ในบ้านของพวกเรานะ ห้องของปาชัย ห้องของประชัยเนี่ย รกที่สุด ห้องของประชัยรกที่สุด他房间的墙上贴着很多歌手的照片他房间的墙上墙上หมายถึงบนกำแพงใช่ไหมคะ ถ้านามคำนามตามด้วยช่างจะหมายถึงบน ถ้าช่างตามด้วยคำนามหมายถึงขึ้น ดังนั้นอย่างเช่นบนเตียงเราต้องบอกว่าอะไรคะฉวงช่างแต่ถ้าสมมติว่าขึ้นไปเตียงเพื่อที่จะนอนอย่างเงี้ยเราเรียกช่างฉวง โอเคนะ ไม่เหมือนกันอ่ะอันนี้เฉียงช่างบนกำแพง他房间的墙上贴着很多歌手的照片บนกำแพงห้องของเขาเนี่ย ติดรูปของนักร้องไว้เยอะมาก很多เยอะมาก我觉得特别乱我觉得特别乱ฉันรู้สึกว่ามันรกมาก ฉันรู้สึกว่ามันรกมาก而且他从来不打扫房间จำคำว่า从来ได้ไหมคะ แต่ไหนแต่ไรใช่ไหมแต่ไหนแต่ไรหรือแบบพฤติกรรมอะไรที่แบบว่าทำมาต่อเนื่องแบบยาวนานอะไรเงี้ยเขาเรียก从来什么什么อีกทั้งยัง而且他从来不打扫房间อีกทั้งยังแต่ไหนแต่ไรก็ไม่ทำความสะอาดห้องเลยไม่ทำความสะอาดห้องปานี ลีมิงถามต่อปานี妈妈说的对吗ปานี妈妈说的对吗ปานีแม่พูดถูกไหมที่แม่พูดจริงไหมถูกไหมนั่นเอง对对ถูกปานีตอบถูก当然是哥哥的房间最乱当然คือแน่นอนใช่ไหมคะแน่นอนว่าเป็นห้องของพี่ชายอะรกที่สุด แน่นอนว่าเป็นห้องของพี่ชายรกที่สุด今天早上我还看见他桌子上放着一个上个星期的三明治呢。今天早上ตอนเช้าวันนี้ใช่ไหม早上ก็คือช่วงเช้าตอนเช้าเนี่ย วันนี้เช้าวันนี้我还看见他的桌子上เห็นไหมนามตามด้วย上หมายถึงบน บนโต๊ะ ฉันเห็นอะไรครับ วางอะไรอยู่三明治คำนี้จำได้ไหม แซนด์วิช แซนด์วิชทีนี้บอก上个星期的三明治ก็คือแซนด์วิชของสัปดาห์ที่แล้วเอามารวมกันทีนี้จะแปลว่าอะไร ฉันยังเห็นแซนด์วิชของสัปดาห์ที่แล้ววางอยู่บนโต๊ะของเขาอยู่เลย วันนี้ตอนเช้าฉันยังเห็น แซนด์วิชของสัปดาห์ที่แล้ววางอยู่บนโต๊ะของเขาอยู่เลย ต่อไปปาชัย บอกว่า不是上个星期的ปฏิเสธใช่ไหมว่าไม่ใช่ของสัปดาห์ที่แล้วซะหน่อย不是上个星期的是4天前的เป็นของอะไรคะ4วันก่อนใช่ไหมอ่ะ4วันก่อน四天ก็คือ4วัน前ก็คือ以前นั่นเองก็คือเมื่อก่อนอ่ะก่อนอะไรก่อน อย่างเช่นจำคำว่า前天ได้ไหมคะ前天ก็คือวันก่อนกี่วันก่อนอะย้อนไปเราก็แบบสามารถเติมจำนวนวันได้อะอย่างเช่น10วันก่อนเราก็十天前5วันก่อน五天前อย่างเงี้ยอ่ะก็คือก่อนหน้านั้นอันนี้บอก是四天前的เป็นของ4วันก่อนนะไม่ใช่ของสัปดาห์ที่แล้ว <laughs> ก็นานอยู่ดีอ่ะโอเคต่อไปหลี่หมิงบอกว่า你们家里谁做家务ถามอีกแล้ว你们家里谁做家务ในบ้านของพวกคุณน่ะใครทำงานบ้าน ในบ้านของพวกคุณใครทำงานบ้าน นาลาอ่ะบอกว่า我做的最多我做的最多ฉันทำเยอะที่สุดอ่ะฉันทำเยอะที่สุด verb the adjective เหมือนกันเนี่ยใช้ verb the adjective บ่งบอกถึงว่าอะไรคะ ว่ากริยาตัวนั้นเกิดขึ้นได้เป็นอย่างไรอ่ะ做的最多ต่อไป不过不过意思是但是อ่ะความหมายเดียวกันกับ但是可是อย่างเงี้ย ก็จะมีความหมายว่าแต่เหมือนกันอันนี้不过比较口语อ่ะ不过如果电视电脑或者冰箱有问题了แต่อะไรคะ如果电脑电视电脑或者冰箱有问题了ถ้าโทรทัศน์ถ้าโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์หรือไม่ก็ตู้เย็นมีปัญหาแล้วแล้วก็就是巴差和爸爸一起修ก็จะเป็นใครคะ ก็จะเป็นประชัยกับพ่อของเขาซ่อมด้วยกัน ถ้าบอกว่าอันนี้เอาใหม่นะแม่บอกว่าฉันทำเยอะที่สุดแต่ว่าถ้าสมมติว่าเตียนชื่อโทรทัศน์คอมพิวเตอร์หรือไม่ก็ตู้เย็นมีปัญหาแล้ว ก็จะเป็นประชัยและพ่อ ซ่อมด้วยกัน他爸爸有时候也帮我打扫客厅他爸爸พ่อของเขาก็คือพ่อของปาชัย <laughs> 有时候ก็คือบางทีบางครั้ง有时候也帮我打扫客厅บางครั้งก็ช่วยฉันทำความสะอาดห้องรับแขก ต่อไปค่ะ我经常帮妈妈洗衣服ใครพูด <laughs> ปานีพูด ปานีบอกว่า我经常帮妈妈洗衣服做晚饭打扫厨房和卫生间ฉันจะทำอะไรบ่อยๆ经常อะไรอะไรใช่ไหมคะหมายถึงแบบทำสิ่งนั้นบ่อยๆเป็นประจำอ่ะช่วยแม่ซักผ้า ทำกับข้าว ทำความสะอาดห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำ ฉันจะช่วยแม่ซักผ้า ทำกับข้าวทำความสะอาดห้องครัวและห้องน้ำเป็นประจำ หรือแปลว่าบ่อยๆก็ได้ ต่อไปค่ะป้าชัยบอกว่า我每个周末我每个周末ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ใช่ไหม每个ก็คือทุกๆทุกๆอะไร每个อย่างเช่นทุกๆคนอย่างเงี้ยเราก็บอก每个人每个人ประมาณนี้每个学校ทุกๆโรงเรียน อันนี้บอกว่า我每个周末都帮爸爸打扫花园花园คือ สวนดอกไม้ทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยฉันจะช่วยพ่อทำความสะอาด สวนดอกไม้ทำความสะอาดสวนดอกไม้ นาลาแย้งมาบอกว่า <laughs> 那是因为ฮะ那是因为นั่นเป็นเพราะว่านั่นเป็นเพราะว่า每次打扫花园他爸爸都给他100泰铢เพราะอะไรคะ นั่นเป็นเพราะว่าทุกครั้งที่ทำความสะอาดสวนดอกไม้น่ะ พ่อจะให้เงินเขา100บาททุกครั้งเลยเห็นไหมเวลาที่เราใช้คำว่าเหมยไม่ว่าจะเป็นเหมยอะไรก็ช่างมักจะมีคำว่าโตมาด้วยเสมอ ไม่ว่าจะเป็น每天都每天什么什么都每次什么什么都每个人什么什么都อะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้คู่กันจะส่วนมากเป็นส่วนมากอันนี้ก็คือ ความหมายของ课文ในบทนี้โอเค我们再读一遍再读一遍大家晚上好一起读อ่านพร้อมกันนะคะ大家晚上好我们今天的话题是你家里谁做家务？欢迎娜拉一家人。大家好。我的第一个问题是，你们家里谁的房间最乱？娜拉，你是妈妈，你先说吧。好的，我们家巴拆的房间最乱。他房间的墙上贴着很多歌手的照片。วรรคตรงนี้我觉得特别乱，而且他从来不打扫房间。巴尼，妈妈说的对吗？对，当然是哥哥的房间最乱。今天早上，我还看见他的桌子上放着一个上个星期的三明治呢。
不是上个星期的，是4天前的。你们家里谁做家务？我做的最多。不过如果电视、电脑或者冰箱有问题了，就是巴差和他爸爸一起修。他爸爸有时候也帮我打扫客厅。我经常帮妈妈洗衣服、做晚饭、打扫厨房和卫生间。我每个周末都帮爸爸打扫花园。那是因为每次打扫花园，他爸爸都给他100泰铢。โอเค อ่ะ อันนี้ก็กลับไปฝึกอ่านนะคะ กลับไปฝึกอ่านแล้วก็อ่านให้เหล่าซือฟังเหมือนเดิม อ่ะ ไม่ต้องแปลค่ะ อันนี้อ่านให้เหล่าซือฟัง แล้วทีนี้ข้ามมาดูที่ อันนี้จะมีแบบฝึกหัดใช่ไหมคะ ก็คือจาก课文ที่เราอ่านมาแล้ว เขาบอกว่าทิ้ง课文แต่สามารถทิ้งได้ในซีดีที่อยู่ในหลังหนังสือเรานะ หรือว่าจะแบบอ่านแล้วก็ตอบคำถามก็ได้เหมือนกัน อันนี้บอกว่าทิ้ง课文一的录音判断对错เลือกว่าผิดหรือถูก判断ก็คือตัดสินใจแบบเลือกอะไรเงี้ย正确的画勾错误的画叉อันไหนถูกอันไหนผิดว่าไปนะแล้วเราซื้อจะมาเฉลยในคลิปหน้าพร้อมกับให้ฟังลู่อินตรงนี้ไปพร้อมๆกันมาตอบคำถามกัน โอเคสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อน แล้วก็กลับไปฝึกอ่านเยอะๆนะคะใครที่อ่านแบบได้คล่องแล้วก็อัดคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งให้เหล่าซือฟัง หรือเราจะ รอเปิดเทอมอาทิตย์หน้าอีกไม่กี่วันเนี้ยพร้อมกันก็ได้ โอเค今天先到这，下课了，再见。